สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้านะคะ คันนี้เป็นสยามคูโบต้าเสื้อเรียบ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง เบญจวรรณนะคะ สำหรับโครงสยามคูโบต้าที่ร้านเรายังมีให้เลือกอีกหลายคันนะคะ โทรเข้ามาสอบถาม แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ สินค้าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ